ฟีเจอร์รีทัชปิดอยู่ ปิดอยู่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาสวัสดีทักทายพี่น้องเช่นเคยครับ เมื่อวานก็ ผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดครับเมื่อวานก็แจ้งในโพสต์ชุมชนนะครับ เพราะว่า ติดภารกิจตัดต่อคลิปครับ <laughs> ทำคลิปจาก AI ยังไม่สำเร็จครับผม วันนี้ก็ทำยังไม่สำเร็จอีก ก็ทำหลายอย่างครับ อัปโหลดเสียง อัปโหลดรูปภาพ แล้วก็ อัปโหลดคลิปเสียงเราไปผสมครับ ยังไม่เสร็จครับพี่น้อง ก็ใช้ระบบใหม่ครับในการทำคลิปครับ ใช้ AI มาช่วยครับ ผมได้ทำแบบจัดทำประวัติเกี่ยวกับประวัติหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ ประวัติวันปีเดือนเกิดของท่าน พื้นที่กำเนิดของท่านอยู่ไหนครับ แล้วก็ วัตถุมงคลของท่านมีรุ่นอะไรอะไรบ้างครับ ผมก็ได้จัดทำ เลยต้องอัปโหลดรูปภาพอัปเสียงมานานครับ 2 วันแล้วยังไม่เสร็จเลยครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ทักทายคอมเมนต์กันได้ครับผม คอมเมนต์กันได้นะครับ สวัสดีพี่น้อง4 ล้านดวงใจครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายพูดคุยก่อนนอนเช่นเคยครับพี่น้องครับ วันละ 20 นาทีครับ เมื่อวานผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเมื่อวาน ก็เนื่องจากไปตัดต่อคลิปยังไม่เสร็จครับ <laughs> เธอทำคลิปวิดีโอใหม่ครับ เอา AI มาช่วยครับ เอาระบบ AI มาช่วยการทำคลิป ผมก็ได้ทำคลิป การเล่าประวัติหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับผมหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ แล้วก็ ต้องอัปโหลดรูปภาพ ต้องอัปโหลดเสียงจาก AI ครับผม แล้วก็ อัปโหลด ใบหน้าของเราด้วยครับ เพื่อที่จะ ไปแปะไว้ในคลิป AI เนาะ คือเรากฎใหม่ออกมาเมื่อวานว่าเราใช้ AI ทั้งหมด ใช้ AI ทั้งหมดในการพูดและภาพไม่ได้ครับต้องเอารูปหน้าเราไปผสมผสานด้วยครับผม เอาเสียงเราหรือ รูปหน้าเราเนี่ยเอาไปแปะ ในคลิปด้วยครับ ถึงจะไม่ผิดกฎครับเพราะว่ากฎก็ออกมาใหม่ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้อง16ล้านดวงใจครับผม ว่าจะไหน
ค่ะ
เสื้อ
อืม
พี่น้องก็คำแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทักทายพูดคุยทักทายกันได้นะครับ เมื่อวานก็มีข่าว โอ้โห ที่ปราสาทตาเมืองธมเนาะเมื่อวานนะเป็นข่าวดังมากครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งหญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งเนาะไป ต่อว่าทหารไทยครับทหารฝั่งเราเนาะ ไปชี้หน้าด่าครับโอ้ไม่ คือ ยั่วยุแบบขีดสุดขีดเลยครับเพราะว่าต้องมีคนส่งมายั่วยุทหารไทยแน่นอนครับ ยั่วยุจนว่าทหารไทยหมดความอดทนอะไรประมาณนี้ครับ แต่ทหารไทยก็ใจเย็นพอครับ ไม่ตอบโต้ครับผม ส่งทั้งทหารมายุส่งทั้งประชาชนมายุครับโอ้โหดครับแผนโหดร้ายจริงครับกัมพูชา ขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณมากครับที่กดไลค์น้องสองไลค์ครับ2ล้านดวงใจครับผม คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับพี่น้องครับท่านใดเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ไม่ทราบว่าคอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่าวันนี้ บางทีบางวันก็คอมเมนต์ไม่ขึ้นครับต้องเช็คดูก่อนครับผม ลองกดทักให้ผมหน่อยครับผมว่าขึ้นไหม ก็ได้ครับทำคลิปยังไม่เสร็จครับ2วันแล้วครับเดี๋ยววันนี้ว่าจะทำให้เสร็จอยู่ครับผม ใช้ระบบ AI มาช่วยกันทำคลิปครับ รู้สึกว่าช่องผมห่างหายจากการทำคลิปยาวนานเลย ระบบ ผู้ติดตามก็เลยไม่มีครับ ไม่ดันยอด ในการดูให้ครับผมทาง YouTube เลยต้องทำคลิป ว่าจะลงวันพยายามลงวันละคลิปแต่ก็ไม่ได้ครับ แต่ผมก็พยายามจะไลฟ์สดมาทุกวันครับผมแต่เมื่อวานขาดตอนและช่วงหนึ่ง มัวแต่ตัดต่อคลิปครับผมยังไม่เสร็จเลยครับ วันนี้มีพี่น้องท่านใดดวงดีบ้างครับวันนี้ มีพี่น้องท่านใดโชคดีบ้างครับผมถูกเลขไหมครับ ไม่เห็นมีคอมเมนต์เลยครับตรงนี้ คอมเมนต์เงียบกริบเลย เป็นจังไดเนาะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้ว พี่น้องกดทักหน่อยครับผม หรือกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับว่าเช็คคอมเมนต์หน่อยว่าขึ้นไหมครับ รู้สึกว่าไม่มีคอมเมนต์เลย บางวันก็คอมเมนต์ไม่ขึ้นมันก็แปลกกัน ตอนนี้ก็เรื่องดังอยู่2เรื่องครับหนึ่งก็เรื่องชายแดนไทยกัมพูชาครับที่ปราสาทตาเมือนธมมันมี ผู้หญิงชาวกัมพูชาผู้หญิงกัมพูชามาก่อกวนเมื่อวานครับ ชี้มือเอานิ้วชี้มือ เอานิ้วชี้หน้าทหารไทยด่าครับ เรื่องที่2ก็เป็นสีกากอบ หลอก เจ้าว่าสูญเงินเป็นร้อยล้าน
อาบน้ำก่อน
นี่อาบน้ำไป เอาเสียงพี่ด้วย คลิปอ่ะ
โอเค ได้ครับไม่ยาก แค่อัดเสียง
สวัสดีท่านผู้ชม4ล้านดวงใจครับผมขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ครับผม ก็ วันนี้มีท่านใดโชคดีบ้างครับวันนี้ คอมเมนต์ไม่ขึ้นครับพี่น้องคอมเมนต์มาหน่อยครับผมว่าขึ้นไหมครับ ตอนนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยครับผมตอนนี้ เดี๋ยวแสดงอ๋อขึ้นแล้วครับผมต้องกด ขึ้นแล้วครับผม ต้องกดตั้งค่าครับตรงข้อความผู้ระงับครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ TITLE ครับผมสวัสดีครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับพี่น้องครับวันนี้ช้าง เมืองสุรินทร์ก็มาไลฟ์สดพูดคุยทักทายพี่น้องก่อนนอนเช่นเคย
ปิดประตูสวนให้มันเด้งริงโจ ฟังกี่ดี มันมีกี่ตรงได้
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับท่านใดโชคดีบ้างครับวันนี้เลขออกครับ324 324กับ26ล่าง26บน324ลอตเตอรี่ผมซื้อมายังก็ไม่ได้ตรวจเลยครับยังไม่ตรวจเลย ปิดประตูแป๊บนึงครับพี่ ของข้างๆเขานอนครับขออนุญาตปิดประตูแป๊บเดียว คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับ แสดงข้อความ ไประบบบางทีข้อความก็ขึ้นบางวันข้อความก็ขึ้นครับผมแปลกกัน ตั้งค่าไปมาไปมาก็ไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ก็มีแต่พี่ TIT ครับที่คอมเมนต์มาครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ สีกาก๊อบบอกว่าหลอกท่านเจ้าวาดโอ้ดังๆหลายท่านนะครับเจ้าวาด มูลค่า ที่เจ้าวาดเสียเงินไปมูลค่าเท่าไหร่300กว่าล้านโอ้โหเหลือเชื่อ ที่สีกาก๊อบได้หลอกไปครับ300กว่าล้านมูลค่า แต่พอตำรวจจับเมื่อวานครับ เหลือเงินในกระเป๋า 8,000 วะ <chuckles> 300กว่าล้านเอาไปไหนหมดครับ <chuckles> โอ้ใช้หมด300กว่าล้าน เหลือเงินในกระเป๋า 8,000 ตรวจจับค้นหาเมื่อวานครับผม โอ้โห300ล้าน สุดยอดครับใช้หมด เดี๋ยวอดใจรอแป๊บหนึ่งครับคลิปผมยังทำไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยว รอ ตัดต่อก่อนครับผมตัดต่อก่อน พี่น้องคอมเมนต์นะครับเพราะว่าคอมเมนต์ ขึ้นปกติยังครับตอนนี้ เมื่อกี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับผม เมื่อวานฝนตกครับวันนี้ อากาศร้อนครับผมแปลกมากครับ เปิดพัดลมครับยังร้อนเลยช่วงนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ไม่มีคอมเมนต์ขึ้นเลยครับตอนนี้เงียบกริบเลยตอนนี้ เป็นจังไดหนอโทรศัพท์ ก็จะไลฟ์วันละ20 นาทีครับผมก่อนนอนครับ ในระบบใหม่มาเมื่อวานครับว่าลด อาจารย์เสกว่ายอดชั่วโมงตกปุ๊บปุ๊บ ยอดชั่วโมงตก คลิปหลายท่านโดนปิดรายได้ครับ จากการสร้างภาพจาก AI ล้วนเลยครับ กฎใหม่ทาง YouTube เขาไม่ให้ใช้AI ทำคลิป ทั้งหมดครับผม ให้มีเสียงเราประกอบไปด้วยแล้วก็ใบหน้าเราประกอบไปด้วยครับในคลิป AI ครับ แต่ผมก็งงทำ AI มาเพื่ออะไร <laughs> เมื่อไม่ให้ใช้ AI ทั้งหมดผมก็งงนะ อย่างวะ เสียดาย
โอ้ย ดูก่อน เออ อะไร ไอ้นู่นแจ้ง เห็นไหมน่ะมันเป็นอะไรแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม เมื่อวานผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเมื่อวานก็ มัวแต่ตัดต่อคลิปครับก็ยังไม่เสร็จครับผม เดี๋ยววันนี้ว่าจะทำให้เสร็จไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าครับวันนี้ตอนเช้าได้อัปโหลดครับผม นี่ก็ไลฟ์สดมาสู่นาทีที่18แล้วครับจะครบ20นาทีแล้วครับผม เดี๋ยวประมาณ22นาทีผมก็ขออนุญาตลงไลฟ์ครับแล้วก็ไปทำคลิปให้เสร็จครับ ตอนนี้คลิปก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ทำคลิปเกี่ยวกับการเล่าประวัติหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับผม หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยวัดเพชรบุรีนะครับเกจิดังแห่งแดนอีสานใต้นะครับ ซึ่งท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับมีทั้งในไทยก็ประเทศนอกก็เยอะนะครับหลวงปู่หงส์ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยเป็นวัตถุที่ซื้อง่ายขายคล่องครับ ที่ผม มีสองหลวงพ่อพยกให้ซื้อง่ายขายคล่องก็มี หลวงพ่อเกษมกับหลวงปู่หงส์นะครับซื้อง่ายขายคล่อง เป็นพระที่กระแสไม่ตกครับผม หลวงปู่หงส์กับหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับต้องขออภัยด้วยครับหากพี่ๆท่านใดคอมเมนต์เข้ามานะครับ ตอนนี้คอมเมนต์อาจจะไม่ขึ้นนะครับผม บางวันก็ขึ้นบางวันก็ไม่ขึ้นครับอาจจะเป็นทางระบบ ในโทรศัพท์น่าเป็นเครื่องโทรศัพท์ผมครับผมไม่ค่อยดีครับ พี่น้องทานข้าวยังครับ ทานข้าวเย็นหรือยังครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยครับ ที่เข้ามารับชมในการไลฟ์สดของช้างเมืองสุรินทร์ในวันนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับกดติดตามช่อง YouTube ช้างเมืองสุรินทร์นะครับผมก็ทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับผม ก็วันเมื่อวานผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดครับตัดเดี๋ยว ลงไลฟ์ผมก็ไปทำคลิปวิดีโอต่อครับผมจะตัดต่อให้เสร็จแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะได้อัปโหลดตอนเช้าครับ บอกหัวข้อครับว่าเป็นการเล่าประวัติหลวงปู่หงส์ครับแล้วก็วัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์ครับผม ก็ทำคลิปแต่เมื่อวานแล้วครับให้น้องชายช่วยทำคลิปเขาก็ยังไม่เสร็จครับผม เดี๋ยววันนี้ว่าจะทำให้เสร็จนะครับ ผมก็ได้ใช้เอาระบบ AI มาทำคลิปครับแล้วก็ เอาใบหน้าผมไปติดในคลิปด้วยครับผมเพื่อไม่ให้ผิดกฎนะครับเพราะว่า กฎใหม่ออกมาครับห้ามใช้ AI เนื้อหา AI ทั้งหมดครับผมให้ใช้รูปเราผสมแล้วก็เสียงเราผสมไปในคลิปด้วยนะครับผม ผมก็เลยต้องเอาใบหน้าของเจ้าของเนี่ยไปติด ในคลิปด้วยครับผม เพื่อป้องกันการผิดกฎของทาง YouTube ครับ กฎเพิ่งออกมาเมื่อวานครับเมื่อวันที่15เมื่อวานครับว่าห้ามใช้ระบบ AI ทั้งหมดครับการทำคลิป นี่ก็วุ่นเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลน์ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัดต่อคลิปให้เสร็จก่อนครับผม สำหรับไลน์นี้ผมช้าง เมืองสุรินทร์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีจุงกะบัตรขอบคุณมากครับ